เสร็จโจรแล้ววะเนี่ย
เกิดก็ไปนั่งเกิดเกิดไป ร้อยไปนั่ง
ยังไปนั่งเชื่อ หัวลงยูทูบเนี่ย
ดีเลยยกมาเมื่อกี้
หายไป
มาละ
ไอ้คนไม่ไปแล้วนะ อามาไทย ได้แล้ว
นี่ตักมาใส่ในจานเจ้า
ชาร์จแบต
เต็ม
โทรศัพท์ชาร์จแบต
ต้นโทรศัพท์มา
โอ้ยอย่ามาทำหาโทรศัพท์ใครดูก็ได้
ไม่ใช่อ้วนนายลงมือ
อ๋อคอยเฮ็ดอันนี้อยู่บ่เห็นบ่
ถือไม่อยู่
นี่หัวเจ้าของโลก
อันต้นนี่แต่ว่าแม่
ครับ
แล้วก็กลับมา
ว่าผมไม่มอง
จะไทย
ไปไปหอดกล่องพ่อสามโมมันกันงามเอง เอาพอมึงอีกแล้วนี่
มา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  ไปเสือไปนั่ง
เบิดสิคนเลย
อุ้ย มาแม่
กินนี่สิ ฮะกินอันนี้
เอาออเดอร์ เปิดน้ำใจก่อน
ฟังหากล้องมาเลย ยิงแข้งกันเด้อ
อันหลังให้เราก็ยัง
แล้วแต่ อย่าเฮ็ด
ว่าจับ
พอยาวจะ
อันนั้นตักไว้ไผ
สิบนาทียี่สิบนาที
ฮะ
อันนั้นบ่คนบอก
บอกว่าไปให้ไอ้เทนพวกแม่กล้วยข้างหลัง
โอ้ไปไว้ ไปน้ำกิน
เออคนนั้นบอก
น้ำคนเรากินดิ
เอาแล้วอยู่ใส่ละ
แหนม
คนละบอก
น้ำเดียวแหนม
ก็ให้โพดจ้ะ
คนหลัง
มันจะไม่อยากให้จับ
โบเอาเอาโทรศัพท์ไปมา ออกมาเนี่ยเป็นอย่างที่แย่เดี๋ยวโทรศัพท์อย่างมูเด่น
ไปอยู่ในโทรศัพท์มูมันจะงาม
เออแม่เอาเรียกออเดอร์สักพันเฮาแม่งบ่ละ
มันบ่เกี่ยวมันบ่เกี่ยวกับโทรศัพท์เฮา
โอ้น้ำจิ้มอ่ะ
กินมานั่นสิ
แล้วผักผักอันนะ เลิศ
ใส่บอลลง
สลัดหน่อย
เอาไปได้หลายครับเอา
พอพอ พอแล้ว
น้ำจิ้ม
โอ้น้ำปลาอยู่รถพี่ เอา
ตอนนี้ไปบอลลงเอา
เอาที่กับป้าหน่อยไหม
อืม
เนี่ยเนาะ
เออน้ำจิ้มเด้อ
ใหญ่คือไอ้พ่นเนาะ
เนี่ยปากทางเลย
ว่ากินเด้อน้ำปลา
เลิกกันไปเลยนะ อุ้ย ไปวะตรงนี้
นี่
อัน ไปในห้องเต่ามาก ฮะ
โอ้กระเป๋าผู้ใดวะ
ขอบคุณได้
ไม่ได้ไปหมูอ่ะกินหมูดิ
มีอาร์ตวิดีโอเข้าพี่
รถ ลงรถหนีด้วยไหม
ไปเอาห่อยามาเอิญ ไปนั่งห้องเต่ามาเนี่ยอัน
กินนอกศาสตร์ก็ได้
เดี๋ยวเราชิมจากหน่อยเด้อ
พี่มันนั่ง ทานแต่ใส่คักใส่โคตรใส่เกลือ
ช้อนออกแล้วนะ พอออก
โอ้ยเนาะ
เขาอีเดได้รู้ว่าเฮาทันได้กิน
มามาน้ำจิ้มมา
โดนมีดอ่ะ
น้ำจิ้มแหนมดีกว่าค่ะ เอาหมูบ่
มันมันอยู่นะ
ตั้งเนื้อตั้งตัวใหม่
นี่เด้แล้วกินแบบ
เนี่ยเขาบอกว่าตั้งเนื้อตั้งตัวใหม่
ไม่เอากระลำท่านยังว่า
กะหล่ำก็มี แต่ละ
เนี่ย
ไม่ตะเกียบมาไปไม่ตะเกียบ
กินให้เบิดเด้อผู้เดียวอ่ะ ตะเกียบ
อาด
บ่แม่น
บางอาจบางอาจบางอาจเบิ่งทานางแน่
ว่างกล้องเสือ
เบิ่งพุ่นเพราะยังวันตั้งกล้องเลยพุ่นตัวหันหน้าไปทางทางหน้าพุ่น
หล่อยังนะ
อ๋อ กะล้อหมอนนี่
พอนแล้ว พอนแล้วแต่บ่หันสุก
นั่งที่
เอาตะเกียบมาแน่
มุมกล่องผู้เด็กบ่เห็นกล่องว่าหัน
เอาจานเฮาคือบ่แบ่งออกมากะละมัง ผู้ใส่น้ำปลาได้จากวางบ่ ดึงออกมาดินอันนี้ก่อน
ผักหวานเด้ ก่อนไปไม่รู้ ไม่ยัง
มือบ่หอมของพากันเท่านั้น อันกินที่แท้ไทยอุดร
เขาบอกว่าจะว่าจังซี่ มาบ้า
นั่นคือยังน้ำปลาใส่เกลือ
ให้อุดรมันกว้าง
เราก็ต้องเรียนไง
ไม่หมดเดียว
พอปิดตะเกียบก็
นี่ก็จะมา
เราให้ก็ได้เนี่ย
มันเลิกเขากับหลับ
บ่เผ็ดหรอก ต้องเอาขนาด
เห็ดหอมมักพริก
ไม่เนี่ยตำเต่าดิ
นี่อย่างที่เห็ดหอม
แล้วต้องกำที่ไหน
หินนะ ก็เด หน้าใต้ต้น
แบ่งก็เท่านะ กลัวกันนะ
อ่า
พูดหลงกล้องก่อน เปิดไฟแห่งเท่า
เนี่ย หน้าห้องมึงหน้ามี
ผมจะอัดไว้ให้ให้เรียนเบิ่ง หาคลิปปีต่อไป
เนี่ย
ไม่มีมันเลยทีเนี้ย
มันเจาะ
นี่ก็
ไหนมัน หลายเนี่ยแหละเรา
ดูไฟเอาเที่ยง เอาไม่พอ ต้องอยากอะไรอยู่แล้วมัน
ว่ามันเป็นกล่อง
มันเอาไปได้ที่ไหน หลายพอ เข้าไปได้นี่ให้ห้าโลเลย ไปเลยกันไม่โอ้เลย
ทำยังไง
เหมือนเจนี่ก็ดูที่ครับตอนนี้ก็ดูที่ครับ
ยากกว่างแล้วกว่างจับข้างเฮา
ดีนะที่บ้านเสาเลยนะ
ตัว
ของข้างหลังนี่โอ้
มึงนี่
ไม่มันคือเดียวอ่ะ
อยู่แหละ
ก็เว้ากันมันก็ได้อัดเลย ทางเว้า
ห้ามว่าพื้นโค้ด
เป็นน้ำไหลอ่ะ
ห้ามว่าพื้นกัน
คอยอัด
เอาเอาเอา
เอาเอาเอา
นี่หยัง นี่น่ะ
ผมมีน้ำเปลี่ยนทำอะไรอ่ะ
เจ้าก็บ่เปรี้ยวอ่ะ
โอ้หอนกันเด้อ
อันนี้ไม่กินไม่กินกินลิซี่อ่ะโอ้โห
ยาดอง
คออ่ะคออ่ะใช่
ยาดอง
สีไม่ใช่อ่ะสี
ยาดอง
ตูนเป็นนี่เอฟเม
เป็นสี
ผมก็ดองไว้เหมือนกันเนี่ย
ฮะเนี่ยน้ำใบเตยมาโอ้โอ้
ต้องนั่งเห็นมันยังอยาก
ยนึกไม่เห็นตัวนี้นึกว่าลิซี่ สี
โอ้ อย่าบางเด้อมันจะได้ล้าง
เขายิงมาให้
เมื่อล่างมาล่ะ ใหม่แล้วต้องเที่ยวอ่ะ
เอาผักมา เออเยอะแยะเลย
กินกินกิน
ที่บอกอีก
ดิน กัดมันมักใส่บ่
ออกไม่ออกความ
เอานี่เอา
แก้วหรืออะไรเนี่ย โอ้ยมีทั้งงุนมาด้วย
โทรศัพท์ใครนะมีอ่านนะ
มันมีขนาดนี้เหรอ
ใครอะใคร
ผมมีอัน
หรือว่าหนูเปลี่ยนที่นี่ใหม่เนี่ย
เดี๋ยวใส่กระเป๋าแล้วที่นี่เนี่ย
อย่าเผลอเด้อผู้ใดโทรศัพท์ใหม่
เอาง่ายกัน
แก้ไก่นี่มา
ไหนอ่ะ
แต่เดี๋ยวผู้ใดโทรศัพท์ไม่อะ
เนี่ยก็เอาไปรถ
สีแดง กินไม่ได้
หันหน้าไปทางพุทธ
น้ำไปเลยป่ะ
เออมันจังรับรู้
พอดีเตาเก้หมด
หลายคน
ความอีกด้วยล่ะ
มา
นี่ไม่
แต่มันกับกระทะ
ไม่ใส่น้ำแข็งนี่นะเหลือใส่ใส่เครื่องแล้วก็ใส่
นั่นไหลมันคือทรงแข็ง
ให้มันหอมๆมันไม่หวานมาก
อันนี้ก่อน
อาหาร
ไหลมาหาแอล ว่าอันนี้มันมันอันนี้ก่อนนะ
มันบ่อยู่แล้ว อันเก่าไปใส่วะ
เอาน้ำมาจิ้มเชื่อจิ้มด่างมาเชื่อ ท้องหลัง
เพราะว่าเต่ามันบ่แน่น อันเก่าไปใส่สามเดือน
ด้วย มันบอก
เรา